สวัสดีครับนะคลิปนี้ก็มาพูดถึง นัดที่ 2 ของลิเวอร์พูลนะครับที่เตะไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับนะอาจจะอัดคลิปช้าไปหน่อยก็นะไม่ว่ากันนะครับ นะไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับของยากเลยนะต่อให้สถิติดีกว่าขนาดไหนก็ช่างนะครับแต่ว่าก็ นะนัดล่าสุดนัดชิงคาราบาวครับเนี่ยเราแพ้มานะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเรามีประเด็นกับนิวคาสเซิลอยู่แล้วด้วยนะครับเรื่องของการแย่งตัวอีซัก นะครับดังนั้นเนี่ยแฟนบอลเขาพยายามจะตะโกน นะครับ นะให้รู้ว่านี่คือที่ที่อีซักควรจะอยู่ต่อนะฮะไม่ใช่จะย้ายไป หาลิเวอร์พูลนะครับนะแล้วก็นักเตะก็เล่นแบบถวายหัวเลยนะครับดังนั้นนี่เป็นงานยากสุดๆเลยนะครับ นะแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนะเขี่ยเริ่มเกมมาเนี่ยลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้เลยนะครับแต่ก็มีจังหวะที่โต้กลับแล้วก็ได้ประตูนำ 1-0 นะครับ นะแล้วก่อนจะหมดครึ่งแรก นะ นิวคาสเซิลก็เหลือแค่10คน นะครับคิดว่าครึ่งหลังมาเดี๋ยวน่าจะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้นครึ่งหลังมานะครับแค่20กว่าวินาทีเท่านั้นนะฮะเขี่ยบอล ยังไม่ได้กินน้ำกินท่าเลยนะครับปรากฏว่า นำไป 2-0 นะครับคิดว่าอ่ะสบายแล้วที่ไหนได้นะครับโดน 2-1 2-2 นะฮะ ทดเวลา 11 นาที นะครับ นะเจ้าหนูมหัศจรรย์นะครับ นะ ยิงเข้าไปนาทีทดเจ็บนาทีสุดท้ายพอดีนะครับนะเรียกได้ว่านัดนี้เนี่ยทำหลายๆท่านหัวใจแทบจะวายเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่ากว่าจะได้3แต้มมานี่โอ้โหสาหัสเหลือเกินนะครับนะลุ้นต่อไปครับพี่ๆนะครับนะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ